สวัสดีค่ะเอ Surapa Channel ค่ะ มื้อนี้เอสิท่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศการหาเบิ่งหนู หลังจากการเกี่ยวข้าวนะคะ
แล่นมานี้ไปโหลดเหลือ
ก็ไปโหลดแล้วหนู มื้อนี้เป็นยามมื้อเช้าเก้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะพิกัดอยู่ที่บ้านนาทุ่งตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มันมาเห็นหนูนะคะก็เลย พากันตื่นเต้น มาเบิ่งเด้อค่ะ สิ่ง นก นกกับพ่อนก ตกลมล่ะค่ะบ่ได้เอาเกิบปูนมา นี่นะคะถ้าเวลาเกี่ยวข้าว เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นกนะเขาก็สิไล่กินตั๊กแตนค่ะ นะคะ ก็เป็นบรรยากาศการเกี่ยวข้าวค่ะ เป็นข้าวเจ้าดอค่ะหรือแถวบ้านว่าเอิ้นข้าวเจ้าสิบห้านะคะ เป็นมะลิเบานะคะ เด็กๆไปเจออะไรเข้าแล้วไปเจองูตายแล้วบ่หนู นึกว่ายังไม่ตาย ฝูงนกนะคะก็นำรถเกี่ยว เหตุที่ฝูงนกต้องนำรถเกี่ยวเพราะว่ามันสิมีแมลงนะคะ เห็นบ่คะ อ่ะไปเบิ่งโซนข้างหุ่นนะคะ เอาตามไปดูกันดีกว่า ลานข้าวแล้วนะคะโชคประเสริฐ น้ำหนักอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เอ้า ทำไมเคลื่อนล่ะ โอเคน้ำหนักอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัม นะคะ นี่นะคะ รถคันนี้มีไว้บรรทุกจริงๆพี่ดีแม็กค่ะ นี่นะคะเป็นวิธีการลงข้าว
อ่าก็ตานมัน อ่า ยักถ่ายรูปว่าประเทศเวียงที่ใครอยู่เจ๊คอยถ่าย
เออกะทายเวลาเฮ็ดเวียงสิล่ะค่ะไปไปท้าทายเวลากินเหล้านอนมาสิแม่น
ถ่ายตัวคอยไปกินเหล้าโอ้ยถ่าย
บ่แม่นแนวเนาะ
เป็นหลักฐาน
ตัวคอยเวียงที่ใครแน่เว้ย
ไปเบิ่งเด้อค่ะในช่อง
เห็นบ่เก้เก้
ไปเบิ่งในช่องเด้อ
คนถ่ายประเทศเวียงเห็นอยู่บ่นี่ โอ้ยมาเบิ่งสิเก็บสอบไปเพิ่นนี่
ต้องไหนต้องไหน
ไปเบิ่งในช่อง Surapa Channel เด้อค่ะ
บ่
มี YouTube เป็นของเจ้าของนี่สิเห็นว่าโอ้ยขอเฮ็ดเวียกอยู่เป็นหลักฐานให้เจ้าของคนตัวนี้เด้ขอเฮ็ดเวียกอยู่ว่าซั่น
น่าแล้ว
<laughs>
เก็บสอบไปเพิ่นพร้อมอ่ะ จับพวกคนแน่จับสอบนั่น ยังออกเบิด
ก็ทายไว้แล้วค่ะปีหนึ่งขายเขาได้เท่าใดพ่อบอค่าเกี่ยวค่าหยัง
แม่น
หักลบแล้วพ่อค่ารถไถค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวบ่ฮึจังได
หารถหาค่าปุ๋ยออกบ่ต้องบ่ต้องนับใจยังสิยัง
<laughs>
อ่าเมียนลูกพี่เมียน
หน้าทงไหนนี่
หน้าบันหน้าธงค่ะเขาอ้ายอันนี้ เมื่อเมื่อรอบนั้นเขาเจ้าของมาจากบันนาโพหน้าน้องคู่นี่บ่ท่านได้เกี่ยวค่ะ
ไปเกี่ยวมันซ้ำมัน
มาบ่เต็มเลย
ฮะ
ไปเกี่ยวซ้ำมันนี่บอนแก่
บ่ทันแก่ค่ะบ่บ่กล้าเฮ็ดดอกสิเอาไว้เฮ็ดข้าวปลูกเอาไว้กินนำ ข้าวกินเฮาก็ต้องเอาข้าวแก่ๆได้ข้าวนี่เด้ เฮ็ดไปสั่นล่ะค่ะ อ่ะอันนี้มาดูน้ำหนักรถนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้ากิโลกรัม โอเคเราหลังจากชั่งเสร็จนะคะเราก็ เอาข้าวลงเรียบร้อย เราก็มาชั่งน้ำหนักรถค่ะเราต้องขับออกไปนะ